รางวัลจบ ไปที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทโอ้โหถือว่าได้กำไรนะจ๊ะ สวัสดีชาว PG ทุกท่านพบกันอีกแล้วกับช่องป๋าใหม่ใส่สุดฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋ากันด้วยนะจ๊ะป๋าจะได้จัดคลิปเด็ดๆโดนๆให้พี่ๆได้ดูกันเป็นแนวทางแบบจุใจกันไปวันนี้ขอมาจัดหน่อยกับค็อกเทลไนท์แต่ว่าวันนี้ป๋าไม่มาปั่นนะจ๊ะแต่ป๋าจะมาซื้อโชว์ ว่าจะจ่ายไหมกับการซื้อฟรีสปิน ถ้าเริ่มต้นที่เป็นบาทหนึ่งจะซื้อที่เจ็ดสิบห้า บาทขอเช็คหน่อยเช็คหน่อยเพราะ ทุนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่จะมาซื้อโชว์ถ้าห้าบาทอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ถ้าซื้อก็จะกลายเป็นซื้อได้ประมาณสองครั้งอ่ะเดี๋ยวขอลดลงหน่อยกันแล้วกันขอเริ่มไต่ที่สามบาทโชว์ก่อนก็แล้วกันดีกว่าไหม ดีกว่าเออ ถูกกว่าด้วย <laughs> จะคุ้มไหมกับการซื้อฟรีสปินจะคุ้มไหมมาดูไปด้วยกัน จ้ะ มากับสิบปูนฟรีจัดไปจัดไป ว้าว แค่ซื้อ สวย มาฟรีในฟรีไหม ฟรีในฟรีไหมฟรีในฟรีไหม ไม่ฟรีในฟรีสวัสดีพี่ๆที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กัน เยอะๆหรือจะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนเทคนิคกันก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้จ้ะพี่ๆไปซื้อกันหรือยังแนะนำซื้อจ้ะซื้อซื้อ ซื้อจ้ะน่าสนมากกับการซื้อกับเกมค็อกเทล สวยจ้ะสวยจ่ายจ้ะจ่ายแบบนี้คือจ่ายจ้าโอ้โห แนะนำเลยนะจ๊ะให้ไปซื้อจ้ะ ปั่นไม่ค่อยได้เราก็ต้องซื้อละจ้ะ ถือว่าจ่ายจ้ะจ่ายจบไปที่เท่าไหร่มาดูกัน มาดูกัน อันนี้ซื้อสามบาทนะซื้อสามบาทลงทุนไปสองร้อยบาทโอ้โห กำไรมาแล้วกำไรมา ไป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 เงินรางวัล super mega โอ้โห ไม่อยากจะโผถึงเลยจ้ะสูตรจัด สูตรจัดกันอีกแมว อย่าลืมนะจ๊ะถ้าพี่ๆแต่ไหนสนใจก็อย่าลืมคลิกลิงก์ข้างล่างเข้ามาไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆผมจะดีจัดไว้ให้พี่ๆเข้ามารับกันไปเลย นี่ รู้เรื่องกับเบื้องราวจ้ะ โอ้โหยังไปต่อจ้ะโอ้โห โอ้โหอย่าลืมนะจ๊ะแนะนำให้ซื้อจ้ะกับเกมค็อกเทลไปซื้อกันเลย ส่วนช่วงเวลาในการซื้อของป๋าในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาทุ่มหนึ่งนะจ๊ะตอนนี้หนึ่งทุ่มกับสี่สิบเก้านาทีป๋าซื้อช่วงหนึ่งทุ่มสี่สิบเก้านะจ๊ะเออมาลองกันไปด้วยกัน บวกจะบวกบวกโอ้โห รู้เรื่องจ้ะรู้เรื่อง อือ คีไม่เข้าแถวสอง สวย มายังมาต่ออู้ ยังไปต่อจ้ะ มาอีกไหมสวย ขออีกได้ไหม สุดจัดกระดิ่งแมว ไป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  ไม่สาวค็อกเทลคือช่างงามเสียเหลือเกิน รางวัลจบ ไปที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทโอ้โหถือว่าได้กำไรนะจ๊ะ การซื้อ แนะนำจ้ะซื้อได้กำไรจ้ะ แนะนำนะจ๊ะต้องมาซื้อกับแม่นางค็อกเทลจัดไปได้แต่ว่า ถามว่าถอนได้ไหมถอนได้นะจ๊ะฝากถอนไม่มีขั้นต่ำแอดมินดูแลเลยพี่ๆตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะฝากถอนได้เลย อ่าตอนนี้ป๋าถอนได้ไหมถอนได้นะจ๊ะแต่ ขอ อีกสักไม้ไม่ใช่สิโอ้จะมาไม้อะไรวะขออีกซื้อสักอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันขอซ้ำลงไปหน่อยก็แล้วกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมขอขยับไปหน่อย ที่ปิดห้าบาทมาลองดูซิว่าถ้าซื้อแล้วจะเป็นอย่างไรจะได้กำไรอยู่อีกไหมมาขอซื้อซ้ำจ้ะขอซ้ำ อืมมาขอซ้ำกันหน่อย ถ้ายังจ่ายอีกก็แสดงว่าห่วงเวลาหนึ่งทุ่มนี้แม่นางค็อกเทลนี้จ่ายจ้ะจ่าย แต่แนะนำให้ซื้ออู้ เย้แค่ เย้แค่ โอ้ย ถ้าช่วงตัวคูณเยอะๆนะโอ้โหป๋าไม่อยากจะบอกเลย สุดจัดจ้ะสุดจัดจ่ายจ้ะจ่าย แนะนำให้ไปซื้อนะจ๊ะแนะนำให้ไปซื้อไปซื้อกันไป อย่าลืมถ้าสนใจก็คลิกลิงก์ข้างล่างเข้ามาเลยกิจกรรมต่างๆผมจะดีๆจัดไว้ให้พี่ๆเข้ามารับกันไปเลย ป๋าไม่ได้โมนะเออ มาจัดกันไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะป๋าจะได้มีกำลังใจในการจัดคลิปให้พี่ๆได้ดูกันแบบจุใจกันไป คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแต่พี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมนะจ๊ะ คลิกเข้ามาเลยเลยจัดมาจัดมาสวยจ้ะไปต่อโอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องราวจ้า ยังเหลือตั้งเจ็ดไม้ตอนนี้นี่อืม มากันแบบเห็นเห็นบวกให้เห็นเห็นกันไปเลย โอ้ดนตรีแม่นางนี้สุดยอดมากเลย นางสวยจ้ะวันนี้นางสวย อือหือเอาอย่างนั้นก็สรุปว่าจ่ายจ้ะป่าซื้อซ้ำนี้จ่ายมา ชิสไปสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดบาทจัดไป อันนี้ซื้อเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆได้รับชมกันไป ป๋าขอซื้อซ้ำ แค่นี้ก็น่าจะสรุปได้ว่าถ้ามาซื้อคือคุ้มจ้ะแนะนำให้มาซื้อ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันในคลิปหน้าติดตามป๋าได้ที่ช่องป๋าใหม่ใส่สุดนะจ๊ะติดตามป๋าได้ที่ช่องป๋าใหม่ใส่สุดกราบสวัสดีครับ